นี้นะคะน้ำอยู่กับคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ที่ลูกสาวเนาะเป็นกรดไหลย้อนในวัยเรียนนะคะ อยากให้พี่บีเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าลูกสาวเนี่ยมีอาการยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่บีนะคะลูกสาวอะค่ะอายุ 15 ปีก็คืออาการของน้องอะค่ะก็คือจะมีลักษณะที่ว่าปวดท้องบางครั้งเนี่ยคือเวลาที่ทานอาหารเข้าไปอะค่ะก็คือจะมีอาการจุกเสียดแน่นแล้วก็มีอาการปวดท้องต้องรีบเข้าห้องน้ำอะค่ะเหมือนประมาณว่าอยากจะถ่ายแล้วก็ขับถ่ายไม่เป็นเวลาค่ะไม่เป็นปกติค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีตอนที่นอนอะคือแบบบางทีปวดท้องมากพอไปนอนแล้วอะก็คือเหมือนแบบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ กรดมันตีขึ้น
หายใจ ตีขึ้นแล้วก็ทำให้ นอนลำบากนอนไม่ค่อยหลับด้วยหายใจไม่สุดใช่ค่ะเหมือนหายใจไม่สะดวกค่ะจริงๆน้องอ่ะ
หายใจไม่สุดใช่ไหม อ๋อ ค่ะ
มีอาการแบบนี้ค่ะมานานแล้วเป็นมาตั้งแต่ตอนช่วงเรียนประถมก็คือประมาณแบบ7
อืม
ขวบ8 ขวบอะค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้รักษายังไงอะคะ
ไปพบคุณหมอก็คือจะได้เป็นยาที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง ลำไส้แปรปรวนแล้วก็เป็นยาที่ลดกรดลดแก๊สอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ง่ายๆก็คือรับยามาทาน
ใช่ค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่าอาการก็ไม่ได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าก็น้องอะค่ะเป็นต่อเนื่องมานานนะคะ
แล้วหลังจากที่คุณแม่ให้น้องทานตัว UQ Max เนี่ยค่ะอาการน้องเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ตั้งแต่ที่ทาน UQ Max มานะคะก็ตอนนี้เริ่มมีอาการที่ดีขึ้นแล้วตอนช่วงในระยะแรกๆเนี่ยให้น้องทาน2เม็ดเลยก็คือให้ทานก่อนอาหารเช้าเนี่ยประมาณ 15-30 นาทีแล้วก็ทานก่อนนอนนะคะตรงนี้เนี่ยคือทานไปประมาณได้5วันค่ะ
อืม
เริ่มมีอาการที่เบาลง
อืม
ดีขึ้น
คืออาการแสบท้องเบาลง
ใช่ค่ะ
หายใจไม่สุดก็คือเริ่มดีขึ้น
ใช่ค่ะดีขึ้นอาการที่แบบว่าทานอาหารอิ่มแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือจะรู้สึกว่าจุกเสียดแน่นขึ้นมาเลยแต่พอที่ได้ทานตัวผลิตภัณฑ์ของ
อืม อืม
UQ Max ไปแล้วเนี่ยหายใจดีระบบหายใจดีขึ้นแล้วก็ในส่วนของเรื่องแบบไม่จุกเสียดเหมือนเมื่อก่อนต้องดีขึ้นประมาณ
อืม ค่ะ
50% ได้เลยเพราะว่าเราดูแลมาด้วยกันหลายวิธีแล้วแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นคือ
อืม
UQ Max เนี่ยค่ะตัวนี้ถือว่าเห็นผลได้ชัดเจนเลยค่ะ
ก็ขอบคุณพี่บีมากเลยนะคะก็สำหรับคุณแม่ท่านใดนะคะที่มีลูกกำลังเรียนอยู่แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าลูกอาจจะเรียนหนักหรือมีความเครียดนะคะแล้วก็มีอาการคล้ายๆกับ
ค่ะ ลูกของพี่บี <laughs> ลูกสาวพี่บีค่ะ
ลูกสาวพี่บีนะคะก็ทักเข้ามาปรึกษาได้นะคะยินดีให้คำแนะนำค่ะ
ค่ะ